สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับครัวลุงบอลทางช่องลุงบอล Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงบอลจะมาพาทุกคนทำต้มข่าไก่ครับผม เชื่อว่าเป็นเมนูโปรดของหลายๆคน แล้วก็เป็นเมนูโปรดของลุงบอลอีกหนึ่งเมนูครับผม เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันนะครับ วันนี้ลุงบอลเลือกเป็นสะโพกไก่นะครับ อย่างแรกเลยเราก็นำสะโพกไก่ของเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเลาะกระดูกออกแบบนี้เลย แล้วเราก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ส่วนท่านไหนจะใช้ส่วนอื่นของตัวไก่ก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่ความถนัดและความชอบส่วนตัวเลยนะครับ ส่วนลุงบอลใช้เป็นสะโพกตัด ขั้นตอนต่อไปเราต้มน้ำให้เดือดเลยนะครับ แล้วเราก็นำไก่ของเราลงไปลวกครับผม ให้สุกประมาณนึงนะครับ ไก่ของเราจะไม่คาวแล้วเนื้อจะเด้ง หั่นข่าอ่อนให้เป็นแว่นๆแบบนี้นะครับ ทุกคนครับ ย้ำนะครับ ต้มข่าไก่เราใช้ข่าอ่อนนะครับ ทุกคนเราหันมาทุบตะไคร้ให้แตกพอประมาณนะครับ แล้วเราก็มาหั่นเฉียงเฉียงเหตุผลที่ต้องทุบก่อน เพื่อให้กลิ่นของตะไคร้ออกมาได้เต็มที่ครับผม หอมแดงเราก็บุบุนะครับ หรือใช้มีดกดๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เครื่องสมุนไพรไทยต้องทุบๆครับ กลิ่นจะได้หอม เดี๋ยวเราเติมความเผ็ดด้วยพริกจินดานะครับ ลุงบอลก็จะนำพริกจินดามาหั่นเป็นเฉียงๆแบบนี้เตรียมไว้นะครับ เหตุผลที่ใช้พริกจินดาเนี่ย พริกจินดามันจะให้ความเผ็ดแบบอ่อนๆกว่าพริกแจ่วสวนนะครับ พริกแจ่วสวนมันจะแรงไปสำหรับต้มข่าไก่ ต่อไปเป็นผักชีไทยนะครับ หรือผักชีใบเลื่อยนี่แหละครับ หั่นเป็นท่อนยาวๆเลยครับตามด้วยต้นผักชีนะครับ หั่นเป็นท่อนยาวๆเหมือนกันครับผมหันมาเติมน้ำมันลงกระทะนะครับ ลุงบอลก็จะเอาพริกแห้งอุบลนะครับ ลงไปทอดเลย ทอดให้พอมีกลิ่นหอมแล้วมีสีสันแบบนี้นะครับ เพื่อนๆครับ แล้วเราก็ตักพักไว้ก่อนนะครับ เรามาเริ่มทำต้มข่าไก่กันเลยนะครับ ทุกคนครับ ลุงบอลจะใส่หางกะทิลงไปก่อนครับผม ตามด้วยเกลือป่น1ช้อนชาครับ มะขามเปียกครับผม ใส่ข่าลงไปเลย แล้วก็ตะไคร้ที่เราหั่นเตรียมไว้ หอมแดงครับผม ตามด้วยซุปก้อนรสไก่ครับทุกคนครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับผม ฉีกๆลงไปแบบนี้เลยครับ นำไก่ที่เราลวกไว้ลงไปเลยครับทุกคนครับ ทำต้มข่าไก่ก็ต้องมีเห็ดนางฟ้าครับผม ใส่ลงไปแบบนี้เลย ใช้ไฟกลางนะครับทุกคนเราจะไม่ให้น้ำกะทิเดือดจนแตกมัน หลังจากนั้นเราเติมหัวกะทิลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับเพื่อนๆครับ เพิ่มความหวาน เพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลาครับ เผ็ดอ่อนๆด้วยพริกจินดาที่เราหั่นไว้ครับผม ตามด้วยพริกแห้งอุบลที่เราทอดไว้ครับ แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เติมผักชีไทยแล้วก็ต้นผักชีที่เราหั่นไว้ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นเราปิดเตาแล้วเติมน้ำมะนาวลงไปนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ แล้วเราก็ชิมรสครับผมขั้นตอนสำคัญ ชิมรสแล้วเพื่อนๆท่านไหนอยากเติมรสชาติไหน ให้มากกว่านี้ก็เติมลงไปได้เลยนะครับ เอาตามความชอบของเรานะครับ อัตราส่วนหรือส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวลุงบอลจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ต้มข่าไก่พร้อมจัดเสิร์ฟครับผม ง่ายๆ สไตล์ลุงบอลนะครับ ใครไม่เคยทำ ทำตามลุงบอลเลยนะครับ อยากให้ลุงบอลทำคลิปทำอาหารอะไรก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ แล้วลุงบอลจะมาทำให้ทุกท่านชมกันนะครับ อาหารไทยทำง่ายไวและอร่อยนะครับ วันนี้ลุงบอลขอตัวไปกินต้มข่าไก่ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ